ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัม สัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุข โลกวิทูอนุตตโรปุริสัต มาสารติสัทธาเทวมนุษย์ นางพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตา โมสันติติโกอาการิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวน เอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ยะติทังจาตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปวง เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนาย ปาหุนายโยตาเกนายโยอัญชเรการณี อนุตตรังปุญ โลกาส ติชยันตัวโพธิยาโมเรน ยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโย อิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัน ปตวิปุคะเรอภิเสเกสาภพุทธาน อากาป ตัวปโมทติสุนาคาร สุมังคารังสุปาปาตังสุโอติสุขโนสุโมโอตัวจะสุเยน พระมจาริสุปตาเกนังกายกรรม วาจากรรมังปทาเกนังปทาเกนังมโน เกนาปตาเกนานิกตวานรพันตาเท ปาตาเกเนภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ ตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพ กา โน ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรรัตนาธิคุณกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติบุญกิริยาวัตถุอานุภาพแห่ง <coughs> องค์พระนอนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ขอจงเป็นตบะเดชะเป็นพระวะปัจจัยประสิทธิ์ประสาทพรชัยมงคลให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่วิทยาลัยพระธรรมทูตและกองวิเทศสัมพันธ์พร้อมด้วย ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยมีพระเดชพระคุณ พระพรหมวัชรธีราจารย์องค์อธิการบดีเป็นต้นและคณะสงฆ์วัดจงไทซานและอุบาสกอุบาสิกาฐานบดีทั้งหลายได้ประสบสุขสวัสดีแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายภัยพิบัติอาณาเจริญรุ่งเรืองด้วยจตุรพิธพรชัยมงคลตลอดกาลทุกเมื่อทุกท่านทุกรูปทุกคนเทอญ ทำไงต่อ เดินเวียนเทียนปะอาจารย์น้องม้วยเก็บอันนี้นะ อะไรนะ ปะเดินประทักษิณไปเลยอาจารย์ปะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเดินประทักษิณปะ ปะ นิมนต์อาจารย์วัดจงเทศสารมาท่านผอ.ปะอาจารย์มาเรื่อยปะ มาเดินประทักษิณปะ อาจารย์ นิมนต์อาจารย์วัดจงเทศสารมา มานะ ปะเอาไปเอาไอ้ท่านผอ.ไม่มีดอกไม้ อะ
เอาในนั้นแหละเดี๋ยวในนั้นก่อน
เอาเนี่ยเออนี่เนี่ยโอ้อ่ะไป อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิท อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัน เทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาก โตภะคะวตาธัมโมสันทิติ อาการิโกเอ ปัสสิโกโอปนยิโกปัจ ตังเวทิตา วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต โอยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสภวง เอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุนายโยปาหุนาย อัญชลิการณิโยอนุตตรัง ตังโลกาสา ติติปิโสภะคะวะอะระหัง มาสัมพุทธ วิชาจารณสัมปันโหสุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัน เทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวาก โตภะคะวตาธัมโมสันทิติ อาการิโกเอ ปัสสิโกโอปนยิโกปัจ ตังเวทิตัม วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง สามีจิปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสัง ยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสภวง เอสะภะคะวะโต วะกสัง อาหุนายโยปาหุนายทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรปุญญาเขต โลกาสา ติสเปพุทธาปรัม ตาปัจเจกานันจะยังภรังอรหัน นันตเตเชนะรัง อันธามิสัพพโส นิมนต์ครับ
ท่านพูด เราต้องขยับมาตรงนี้ครับ ถ่ายรูปเอียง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 นิดนึง
พี่สมัยลองดูสิ เดี๋ยวเรามาเช็ค stand เนี่ย เรามายืน เรามายืนรอ
ยืนเอียงเอียงนิดนึงครับ
ในเขต